สวัสดีครับ นี่คือบัวหิมะนะครับ บัวหิมะคือผลไม้ใต้ดินนะครับ เวลาที่เริ่มขุดได้สังเกตง่ายๆดูที่ดอกนะฮะ ดอกเริ่มบานแล้วก็เริ่มจะ เปลี่ยนสีนะฮะ ใบก็เริ่มจะเหี่ยวเฉานะครับ คือขุดได้แล้วนะฮะ นี่คือขุดแล้วนะครับ บริเวณนี้คือ อ่าเพิ่งจะขุดวันนี้เห็นไหมฮะ ขุดเสร็จก็ใส่กระสอบนะฮะ ก็เอาไว้ขายนะฮะ ขุดเสร็จพร้อมเสร็จแล้วก็จะมีหน่อนะครับ อันนี้คือหน่อปลูกนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเนี่ยฝังต่อเลยนะฮะ ฝังต่อไปเลยนะครับ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อในปีหน้านะครับ ง่ายๆนะครับ นี่เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ นะฮะอันนี้ขุดเสร็จก็เป็นกระสอบกระสอบแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวก็ไปคัดไซส์ทีละกันเนาะเนี่ย เต็มไปหมดเลย นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็ไซส์ใหญ่นิดนึงนะฮะไซส์ใหญ่นะฮะหัวหนึ่งก็ประมาณครึ่งโลกว่านะฮะ ครึ่งโลกว่านะครับ สวยงามนะครับ อ ชอบอากาศเย็นนะฮะ ชอบอากาศเย็นแล้วก็ ตระกูลเดียวก็เป็นตระกูลเดียวกับทุ่งทานตะวันนะฮะทุ่งบัวตองนะฮะ เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจบัวหิมะเอาไปทานหรือว่าจะไปปลูกนะฮะ พร้อมส่งนะครับขอบคุณครับ